สวัสดีค่ะเจ๊อ๋อย หอยใหญ่พามาไปเที่ยวตลาดกรีนขอนแก่นนะจ๊ะ ตั้งอยู่บริเวณตรงนี้เป็นช่องสิบเอ็ดเก่า แล้วตรงนี้ธนาคารชาติ แล้วก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะจ๊ะนะจ๊ะตลาดกรีนนะจ๊ะน่ะสามเตียกริมบึง ตรงนู้นช่องสิบเอ็ดเก่านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นติ๊กจากแจ่วฮ้อนปตทริมบึง นี่ธนาคารชาติ เนี่ยนะคะ ตลาดกรีน มาเราไปดูกันว่าตลาดกรีนมีอะไรนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องวัดไข้นะคะ ตามมาตรการโควิดก่อนนะ วัดไข้
ถ้าตัวไปฟ้องมันซวยเลยนะ
ได้เท่าไหร่คะสามเจ็ดอันนี้ก็เศรษฐีคนใหม่ค่ะ แล้วก็มาดูผลิตภัณฑ์นะคะ มีข้าวเมานะคะข้าวเมา ขนมมันก็มี ซุ้มขนมไทย อันนี้ผักพื้นบ้านนะจ๊ะ ว้าว มาร้านที่เราชอบโปรดปราน
อยากได้แดง
ดูนะคะ เป็นไงคะถูกตาต้องใจอย่างจ้าเลือกได้เลยจ้ะ ขอเบิ่งกันเด้อ
จ้า
นี่ต้นแก้ว ต้นแก้ว
ต้นแก้วค่ะ แก้วพวง
มีร้านต้นไม้นะจ๊ะ ร้านผักจ้ะพี่น้อง นี่มีไก่บ้านด้วย ไก่บ้านตัวใหญ่ๆ เป็นไงคะ น่ากินไหม ว้าว เป็นไงจ๊ะ
เป็ดย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างจ้ะมีปลา
แรงอย่าเริ่มฉีดยาเด้อ
ดูนี่จะบอกนะ นี่ปลาแดกตอด หัวขาและขิง นี่มีอันนี้ด้วยสตังค์อันนี้คือข้าวจี่นี่ผักผักปลูกเองคนนี้นาบักม่วงส่วนมากก็จะมีบักม่วง มะกล้วย เป็นไงคะ มหาชนก สวยปะคะ เฮ้ย มีกล้วยแฝดด้วย มะเขือ มะเกล็นปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกตัวละสี่ใจสั่งได้
นี่นี่นะสนใจพี่น้อง
ทุกวันค่ะ ค่ะ
บ้านเมษาน้ำพันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ดูค่ะดู
ค่ะน้ำผักปั่นบ้านเมษาค่ะสดสะอาดปลอดภัยค่ะใช้ผักอินทรีย์นะคะ
นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม คุณแม่ใจดีแนะนำด้วย
ค่ะ
น้ำปั่นนะคะ
ส่งทั่วขอนแก่นทุกวันนะคะ
ค่ะน้ำผักขวดนึงค่ะ
ได้ค่ะรับหลอดด้วย
ว้าวว้าวดูปลา
มีปลาน้ำชีด้วยนะคะ
ปลา นี่ มีเข่าน้ำจ้า
ขึ้นก่อนนะคะ
ข้าวซ้อมมือพันธุ์ต่างๆเยอะแยะ วันพระติแม่เมื่อเนี่ย
มื้ออื่นค่ะ
โอ้พรุ่งนี้วันพระนะคะ สังเกตทุกร้านที่มีบักม่วงพี่น้องเพราะมันเป็นนาบักม่วง <laughs> นี่สงสัยต้องแวะร้านนี้แหละ ซื้อพริกป่นกับข้าวคั่ว ออนเลาะก่อนนะรอบแรก อืม ถ้ากันซื้อปลา
เดี๋ยวนะไม่ให้มันแตกหรอเนี่ย
โอ้ยปลาดุกปลาดุก
ยากค่ะลูก
เนี่ยค่ะมันจะเป็นสองข้างทางแบบนี้แหละพี่น้องป้องไป อุ้ย มาบักม่วงหอยทรายกับเนี้ย โอ้ ดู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  ปลาไหลแล้วเราก็จะเจออันนี้อีกค่ะ บักม่วงอีกแล้ว
ป่าหน้ายังดี คอยซื้อหน้า
นี่กระเจี๊ยบ มีกระเจี๊ยบม่วงกับกระเจี๊ยบเขียวอันนี้ก็ข้าวซ้อมมือ อุ๊ยอุ๊ยเราไปได้ยินเสียงศิลปินเราไปดูศิลปินกันเถอะน้องสตังค์ เห็นปะจ๊ะ แม่ เยอะแยะเลยจ้าพื้นบ้านบักแข้งพี่น้องมะม่วงหาวมะนาวโหนี่นี่ ข้าวต้มมัดบักซีดาก็มีนะ นี่บักซีดาบักซีดา
จ้าหวานหวานจ้า
อันนี้ก็ผักขึ้นมากจะเป็นผักพี่น้อง ฟังแต่ตลาดจีนโลด นี่มีมะเขือเทศราชินีด้วย
มันเป็นขนมว่าต้องตัดเพิ่น แท้จ้ามะม่วงเวอร์ค่ะมะม่วงเวอร์มา
ไปเบิ้งมาเบิ้งมะม่วง
จ้า
มาดู อี ทู อี ที นี่
ไปไหม
งาช้างแดงใหญ่บ้านเราเอิ่นตุกดึกนี่ไอ้ม่วงแอปเปิ้ล อี ทู อี ที อ๋ออันนี้ว้ายมะม่วงที่เป็นมะม่วง
มะม่วงค่ะอย่าเพิ่งตกใจนะคะมันเป็นมะม่วงชนิดนึงนะจ๊ะ
เห็นไหมมะม่วงที่เป็นมะม่วง คุณอาจจะจะลูกใหญ่ๆหน้ามะม่วง
สวัสดีนะคะต้องขออนุญาตเอาฟักทองหน่อยนะจ๊ะฟักทองมันอยู่ตรงนี้
บักซื้อค่ะบักซื้อ เยอะแยะเลย มีดินปลูกด้วยแต่ห้องเอามอไซค์มาไหนห้องสิได้ ถุงละสิบบาท มาดูมาดูเจอร้านนี้มีกรอบ มีกรอบหลากสี สีเขียวสีเหลืองสีส้ม มีกรอบจ้า ปลาส้มนะคะ มีแบบทอดให้น้ำเด็ก เนี่ยปลาส้มทอดสดๆเลยค่ะ เป็นตัวก็มีนะจ๊ะ อยู่ในกระทะก็มีนะคะ นี่ ไหนคะ น่ากินสิ่งที่น่าสนใจมันม่วงเลยค่ะ บางคนก็เอิ้นมันตีนสร้าง มันอีกำ ป๊าดไงช่างไงศาสตร์ดูมือเจ๊อ๋อย นี่ยำปักใต้ อันนี้ยำขนมจีน ยำมะม่วง
ครับ
ยำปักใต้ เมี่ยงคำก็มีพี่น้อง
ข้าวยำ
เบิ่งปลากรอบก็มี
ครับมีปลากรอบด้วยครับ
เห็นไหมคะ
ครับผม
<laughs> มีทุกอย่างเลยจ้า
ครับผมเหนียวปิ้งไหมครับอร่อยอร่อยเลยครับ
นี่ข้าวเหนียวปิ้งก็มี ไส้เผือกไส้กล้วย
อร่อยสุดในตลาดแล้วครับ
ค่ะ เยอะแยะเลย
เจ้าเดียวครับอร่อยสุดในตลาดเลย
พี่น้องจะกินนี่ยัง กินอะไรดีคะ เยอะแยะมากเลย ผู้ใดสนใจนะคะ ตลาดกรีนนะคะ จะตั้งเย็นวันศุกร์นะคะ ที่ริมบึงแก่นนครนะ มากันได้เลยนะจ๊ะ มาเจอแม่ค้าร้านนี้เราคุ้นๆนะคะ มีขนมจีนนะคะ อันนี้อะไรก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ มีหมกหน่อไม้กับหมกปีด้วยค่ะ นี่ แวะอุดหนุนด้วยนะคะ ข้าวห่ออุบใบบัวจ้า นะจ๊ะร้านนี้เบเกอรี่เพื่อสุขภาพ ดูนะคะ น่ากินไหม
ว่านน่ะ
ก็น่ะ น่ากินนะคะ ดู พริกไทยนี่ไงผงกะหรี่เห็นไหมนี่เห็นไหมน่ากิน ดูค่ะ ปลาปลาอะไรนี่แม่
ปลาขาวค่ะ
ปลาข้าว ปลารส
ได้จ้า
ปลาปลารสถูกต้องปลารส
นั่นละเอาไปผู้เฒ่าดอก
<laughs> ปลารสปลาหลาด
ไปแกง เขาไปแย่ง
ปลาสดๆจ้า ที่ผู้คนรักสุขภาพจะมากันนะคะ ใครสนใจก็มาเลยนะคะ ตลาดจีนมีทุกวันศุกร์นะ ที่ริมบึงแก่นนครนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ด้วยนะคะ ลากันไปแล้วจ้า